เราทำหน้าที่เมียได้สมบูรณ์ไหมมันเป็นแบบนี้เพราะเราหรือเปล่า
คิดว่าเพราะส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะเราด้วยคิดว่าคงไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% แต่บางที เขาก็ไม่ได้บอกเราเราก็ไม่ได้บอกเขาเราไม่ได้คุยกัน มากพอยิ่งคนมันอยู่กันนานๆก็คิดว่า รู้กันแหละ จริงๆการคุยกันเปิดใจกันคือคิดว่ามันจำเป็นยังจำเป็นอยู่นะคะจูนไม่ได้บอกว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐสามีทำผิดกับเราคืออันนี้ผิดแน่ๆแต่ก่อนที่จะทำผิดอ่ะ
อืม
ควรเราควรจะมีเปิดใจคุยกันก่อนคนที่พูดเยอะจริงๆอดีตสามี
อืม
แต่เราไม่ค่อยพูดเราจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะละเลยไม่แบบ จีจ๋าหรือไม่อะไรด้วยอันนี้ยอมรับเพราะเป็นนิสัยแบบนี้ตั้งแต่แรกแค่นี้พอยิ่งมีลูกหนักเลยเราก็โฟกัสแต่ลูกเนาะบางทีเราก็อาจจะละเลย
อืม เฮ้ยสิ่งที่จูนพูดพี่บอยว่ามันเป็นประโยชน์มากนะ
ค่ะ
บางคนอาจจะคิดว่าเรารักกัน15ปี20ปี สุดท้าย
ค่ะ
เราลืมบางอย่าง
ใช่
เราคิดว่าก็จะก็ปกติแต่ในความปกติมันคือสิ่งที่เราบางอาจจะลืมรายละเอียดถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่